ครับสวัสดีครับพบกับ ช่อง MU nine Channel นะครับ พบกับจ่าเอ็มนะครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ นี่ จ่าเสกนะครับ เถ่าแก่บัวเดานะครับ วันนี้มาเข้าแถวนะครับ สำนักงานก็จะเป็นแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยเข้ามาในค่ายเลยนะครับ จ่าเสกจะพาจ่าเอ็มไปไหนเนาะมารอลุ้นกันนะครับ จกมั่วเดี๋ยว อ่าลุ้นกันลุ้นกันตอนนี้เราอยู่ในอำเภอศรีธาตุแล้วนะครับ เรามารอลุ้นกันจ่าเสกสิพาไปใส่มาเนี่ย เมื่อวานกับไปเลาะกับจ่าโกเบิดมือครับ น้องค่าย ยื่นหนังสือให้ผู้ว่าครับโน่นนายกเลยการนี่นายกนะ ดูแลดีนายก เราต่างคำเราต่างคำ
ใช่เขา น้องพี่เนาะ
<laughs> พออกองกองสร้างดูแลดูแล พอกองช่างก็ดีนะครับเมื่อวานเราขอขอบคุณ ทางในองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าต่างคำนะครับที่ดูแลทีมงานของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ จ่าเอ็มจ่าโก้เมื่อวานไปก็ไปเลี้ยงอาหารอยู่ที่ร้าน ร้านในเมืองหลวงแซ่บแซ่บ ครัวเมืองหลวง ชื่อร้านนะครัวเมืองหลวง จ่าเสกพี่พาไปใส่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปอีกแล้วนะครับวันนี้เดินทางอีกแล้ว อ้าว มันนึกว่ารถ จ่าอาจ แม่น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปไหนเนาะมามาดูกันนะครับกับจ่าเอ็มจ่าเสกนะครับจ่าเสก จ่าเสกนนท์ฤาษีนะครับฉายานี้ จ่าเสกนนท์ฤาษี เดี๋ยวตอนนี้ฮอดบ้านนั่นบ้านโคกศรีแล้วนะครับ บ้านโคกศรี ค่อนเขาได้ปะ ค่อนเข้ารถนะครับเมื่อกี้ ถึงโนนฤาษีนะครับเราจะมุ่งหน้าไป ไปทางกุมภาวานะครับไปทางกุมภาวาปีนะครับ โดยรถรถของท่าน เสเบนะครับเสนาธิการดีแม็กทองนะครับคันนี้ตัวแรงมาก เป็นเอสี่คูณสี่นะครับรถคันนี้ นิวัฒน์แอร์นะครับนิวัฒน์แอร์เซอร์วิส ล้างรถ ทำแอร์ซ่อมแอร์ทุกอย่างครับทุกระบบเกี่ยวกับ ระบบไฟนะครับในรถยนต์ ใกล้ฮอดไหมครับจ่าเสกครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เป้าหมายของเราใกล้แล้วนะครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไปไปโรงพยาบาล
อ่า อ๋อจะไปโรงพยาบาลอ๋อ จ่าเสก โดนใครทุบหัวมาเนี่ย เสกบอกอยากไปโรงพยาบาลนะครับ เอาไปโรงพยาบาลก็ไปครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับโรงพยาบาลอำเภอศรีธาตุนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาเบิ่งจ่าเสกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้เลี้ยวขวาครับ โอ้มาร้านนี้ตัวนี่แม่ โอ้ร้านนี้เนี่ย ของแซ่บแซ่บนะครับเนี่ยจ่าเสกมาซื้อแนวกินแน่นอนเนี่ย โอ้เล่นมุกนะครับเมื่อกี้มามาโรงพยาบาลนึกว่ามีเหตุด่วนอะไรเนาะ
เรื่องหิวข้าว
เหตุด่วนหิวข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงไปดูกันนะครับ ว่าจะเสกจะสั่งอะไรบ้างนะครับ ไปกัน สวัสดีครับ เรามาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ มาเห็ดอย่างน้อหน้าโรงพยาบาล โอ้รถอุดรวังสามหมอนะครับ รถบัสรถบัส โอ้พ่อตายอีกแล้ว
ขายอีกคือเก่าล่ะครับ อาชีพเก่า
ขายดีป่ะครับ
กับมือดี
เรื่อยๆอืมเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆ ขันว่าดีขันว่าดีกับบ่แม่นขันว่าบ่ดีกับบ่แม่นจังซี่ มือดีมือบ่ดี
ครับผม ขายดีเด้อขอให้ขายดีๆเด้อ
ครับครับครับ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางศรีธาตุก็แวะมาซิมมึงนะครับ
ครับแม่นแล้วแม่นแล้วครับ
กาแฟโบราณเจ้าเก่าหน้าโรงพยาบาลศรีธาตุนะครับ ครับเราอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามาทำอะไร หืมเสกคิด เสกคิด แต่เสกอ๋อเติมเงินให้ยายบ่ สร้างสร้างแล้วบ่ ข้างในข้างใน
นายก
นี่สองตู้เออเนี่ย สั่งแล้วป่ะ
นั่นแหละ
อ๋อสั่งแล้วเนาะจ่าเสก พ่อสวัสดีครับ เพิ่นสั่งแล้วมั้ครับ อืม ลาบก้อยครับลาบก้อยวันนี้ออมเอ้ยออมออมออม
ออมซีก้อยสาม
สุกหนึ่ง
ฮะ
ลาบสุกหนึ่ง
ลาบซุปเนาะรีบสามบ่โอเคค่ะเติมเป็นสี่เอาพี่ไอ้จะเติมเพิ่มกัน
ครับ ครับ เอาวันสิบ่มีเนื้อเพิ่นขาอยู่เนาะ
ฮะ
วันพระ
ออมสามออมออมสี่ดิเนาะเพิ่นสั่งออมสี่ดิพี่ไอ้
ออมซีออมซี ออมซี
ออมสี่จ้ะ
ก้อยสามลาบสุกหนึ่ง
โอเคเป็นสี่
ครับ
เออเดี๋ยวแม่สิจัดจะให้จัดแล้ว จัดเหมือนกัน จะเฮ็ด
ข้าวเหนียวได้บ่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเอาเท่าไหร่ เต็มกล่องสองกล่องอิ่มบ่เออนี่โลแล้ว
เอาเป็นโล่บ่ เอาสองกล้องก็ได้
สองกล่องเห็นมั้ยนี่เนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ครับ ข้าวเหนียวสองกล้องนะครับ
สองกล่องนะหลายดอกเขาไม่แม่นพ่ออยู่หลายอยู่ดิ
หลายอยู่มั้งเนาะ หลายหลายหลายน่าจะพอ
เออ พ่ออยู่หรอกเนาะ
ประมาณจัก สิบกว่าคนนี่แหละ
ได้อยู่น่ะกินได้อยู่
ข้าวเหนียวสองนะครับ อาจารย์จ่าเสกเล่นอะไรครับนี่เล่นอะไรเนี่ย ว่าได้บ่เติมมาได้บ่ เติมอะไรบ่
มองมันคือกดเขาบ่ได้
ยายจะเติมเบอร์อะไร
รีแท็ก
นี่แท้
เดี๋ยวเติม banking ให้ก็ได้
เออ
เอาเดี๋ยวผมเติม banking นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกสามสิบวิอีกสามสิบวิใช่ <laughs> เอาละครับนี่จะเดี๋ยวสัมภาษณ์จ่าเสกกัน เสกเข้ามาเห็นยังเนี่ย
เติมได้มาจ้าคนให้ยายก่อน
เสกเรามาซื้อของแล้ว วันนี้มีเมนูอะไรครับจ่าเสก
โง่ ก้อย
ก้อย เรียบร้อยนะครับสั่งไปแล้ว
ได้ไหม <laughs> มันนี่มันกดบ่ได้
เอาเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเติมเงินให้ยายกัน ขอบคุณและสวัสดีครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ